สวัสดีค่ะ มาถึงชุดที่ 5 แล้วก็ชุดที่ 6 นะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะ recommend ว่าคลิปนี้นะคะ อยากให้ BP และก็ผู้แนะนำนะ เป็นคนที่ศึกษาเองนะคะ เพราะว่าอย่างนี้ บางครั้งเนี่ยเราจะต้องช่วยลูกค้าตัดสินใจค่ะ โดยเฉพาะลูกค้าที่ต้องการดูแลรูปร่างนะคะ การดูแลรูปร่างเนี่ยอยากบอกว่าหลายคนจะคิดว่าเอ้ยต้องไปออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้ว 90% ที่สำคัญมากๆเลย ของการดูแลรูปร่างก็คือ สิ่งที่อินพุตเข้าไปในร่างกายเราค่ะ ก็คืออาหารนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น 2 เซตของ Value Pack ที่อยู่ในเรื่องของการดูแลรูปร่าง เซตที่ 5 ค่ะ เป็นชุดดูแลรูปร่างที่ ช่วยมนุษย์ที่แบบติดข้าวอะติดข้าว <laughs> ชีวิตนี้คือเฮ้ยทำยังไงดีกินอะไรก็ต้องกินข้าวฉันถึงจะรู้สึกดีรู้สึกอยู่ท้องกับอีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเซตที่ ก็แบบเรื่องข้าวเนี่ยไม่ได้ยึดติดมากนะ เดี๋ยวสามารถชงโปรตีนกินบุกอะไรอย่างเงี้ยกินแทนได้เนาะแทนมื้ออาหารไปเลยเนาะแต่ในบางครั้งเนี่ยก็แบบ spoil ตัวเองอะเป็นคาเฟ่บ้างหรือว่าไปกินข้าวกับเพื่อนบ้าง อย่างนั้นตัดหวานตัดมันช่วยละกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่า สำหรับ carb หรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยหรือการกินข้าวเยอะๆกินแป้งเยอะเอ้ยเรา control ได้เนี่ยแต่เรา control ความหวานความมันไม่ได้เนี่ยยังกินกาแฟอยู่ไปเลยค่ะเรื่องของการใช้ IG Berry มาช่วยนะแต่หัวใจอ่ะของ2เซตนี้เนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้ว่าคนส่วนใหญ่อ้วนบ่อยๆหรือว่ากินบ่อยๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดูแลรูปร่างไม่ได้สักทีเนี่ยเกิดจากขาดโปรตีนทุกท่านหนึ่งในสัญญาณของการขาดโปรตีนเลยก็คือ หิวบ่อย กล้ามเนื้อย้วยนะอ่อนเพลียภูมิคุ้มกันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การเผาผลาญไม่ค่อยดีเนี่ย เกิดจากการขาดโปรตีนเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าทั้ง2เซตมีโปรตีนอยู่ในนั้นนะคะแต่โปรตีนของเราเนี่ยความเจ๋งคือยังไง สามารถชงแล้วเนี่ยกินอร่อยกินอยู่ท้องเนาะแล้วยิ่งมีบุกเม็ดบุกมาช่วยด้วยเนี่ยนะคะก็ทำให้แบบกินแล้วกรึบๆอยู่ท้องที่สำคัญเลยคือ คอเลสเตอรอลเนี่ย 0% นะคะย่อยง่ายกินแล้วท้องไม่ผูกเป็นโปรตีนที่ทำจากพืชเนี่ย 100% นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เวลาเรากินแล้วเนี่ยนะคะโปรตีนสะอาดแบบนี้เราจะรู้สึกร่างกายสะอาดรู้สึกสบายดูดซึมได้เร็วที่สำคัญคือเขาโซเดียมต่ำไขมันเขาต่ำกรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยในเรื่องของการที่ทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยนะคะหลั่งแบบเขาเรียกสม่ำเสมอเนาะซึ่งมีผลมากๆนะกับน้ำหนักเนี่ยนะคะฮอร์โมนหลั่งได้ดีเนาะมีวิตามินแร่ธาตุนะคะทีนี้เนี่ยโปรตีนจากพืชเนี่ยเวลาที่เราจะกินมาช่วยลดน้ำหนักเนี่ย เขาช่วยอะไรเราได้โปรตีนที่ถึงนะคะเวลาเราวัดชั่งน้ำหนักหรืออะไรเดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องบอกใช่ไหมคะ โปรตีนถึงในร่างกายเนี่ยเขาช่วยเราเร่งกระบวนการของการเผาผลาญเนาะเขาให้พลังงานต่ำเขาให้ไขมันต่ำ แต่การเผาผลาญเนี่ยเขาช่วยเร่งให้เราเสริมกล้ามเนื้อให้เราอีกมวลกล้ามเนื้อเนี่ย need มากที่จะต้องได้รับโปรตีนเนาะที่เพียงพอทีนี้พอมวลกล้ามเนื้อเราเยอะเนี่ย มันก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไปอีกค่ะทำให้ดู firm ดูไม่ย้วย และที่สำคัญอันสุดท้ายเลย เขาช่วยเราบล็อกความหิว เขากระตุ้นฮอร์โมนอิ่มเนี่ยเขาลดฮอร์โมนหิวแล้วทำให้พอเวลาเรากินแล้วถึงเนี่ยเราอิ่มไวเราอิ่มนานนะคะก็ทำให้ลดความอยากอาหารเนาะของเค็มๆของอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบางทีเราอยากเนี่ยแสดงว่าเราขาดโปรตีนทุกท่านนะคะให้กินเข้าไปเพิ่มเนาะอ่ะทีนี้เราจะเห็นค่ะว่า ในเซตเนี่ยทั้ง2เซตก็คือมีโปรตีนทั้ง2เซตเพราะว่าคนจะผอมต้องการโปรตีนแต่จะเห็นว่ามีอยู่1เซตค่ะที่เป็นเซตลด carb เนี่ย เขามีข้าวคุมแคลให้เรา กินไปเลยบางทีเราจะกินแบบอกไก่อบเราจะกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคนเรามันต้องมีข้าวเนี่ยมันถึงจะรู้สึก fulfill เนี้ยนะคะ กินอันนี้แทนมื้ออาหารได้ที่ใช้ข้าวธรรมดาปกติเพราะว่าข้าวคุมแคลเนี่ยเขาพร้อมทานได้เลยเนี่ย แต่ความเจ๋งของเขาคือเขาช่วยลดแคลอรี่ไปเนี่ยเป็นร้อยๆนะคะแล้วถ้าท่านบางทีเรากินแบบ2มื้อ3มื้อต่อวันเนี่ยใช้อันนี้ช่วยเนี่ยเขาดัชนีน้ำตาลเขาต่ำนะโซเดียมต่ำคือ เขาเรียกว่ามันช่วยเราเนี่ยเป็นตัวช่วยได้เยอะมากแล้วที่สำคัญนะทุกท่านห่วงอย่างเดียวเลยคืออร่อยนะคะกินแล้วมันติดเนาะเด็กๆในบ้านเนี่ยขนาดไม่ลดน้ำหนักยังติดเลยนะคะต่อมาอีกเซตหนึ่งที่บอกว่าเอ๊ะแต่ไม่มีข้าวคุมแคลไปช่วยลด carb เรานะอันนั้นสำหรับคนติด carb ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับอย่างนี้ มั่นใจแล้วว่าไม่ใช่มนุษย์ที่เอะอะเนี่ยจะต้องกินข้าวเยอะจะต้องอะไรเนี่ย งั้นอย่างนี้ละกัน ใช้ Indian Gooseberry ช่วยก็คือ IG Berry นั่นเองนะคะเพราะว่าบางมื้อเนี่ยแหมชอบไปคาเฟ่เหลือเกินไลฟ์สไตล์เนี่ยเจอของหวานของมันเนี่ยกินเยอะมากหรือบางทีก็เป็นสายเบเกอรี่ใช่ไหมที่แบบโอ้ฉันก็กินเบเกอรี่แทนข้าวได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องการไม่กินข้าวหรือกินข้าวมันไม่เป็นปัญหา อันเนี้ย จะต้องไปจับเซตที่เรียกว่ามี IG Berry ช่วยให้ดูที่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเราค่ะหรือถ้าเราจะซื้อกินเองดูที่ไลฟ์สไตล์เราว่าโอ้ถ้าคุมไม่ได้เลยเรื่องนี้ กิน IG Berry ชงทีละ2ซองได้เห็นเพื่อนนิกอะลงมา10กว่ากิโลทุกท่าน เขาพก IG Berry เนี่ยชงแล้วที่สำคัญคือรสชาติมัน friendly มากแล้วสามารถชงได้น้ำอุ่นน้ำเย็นเนี่ยกินข้าวก็กินไปสวนเสเฮฮากับเพื่อนใช่ไหมคะกินเสร็จปุ๊บเทใส่น้ำชนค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 นดื่มเข้าปากช่วยละบล็อกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัดหวานตัดมันเนาะแล้วที่สำคัญคือการที่เราเนี่ยสามารถตัดความหวานตัดความมันได้มันลดพุงหมาน้อยได้ทุกท่านคือพุงที่หน้าท้องเราเล็กๆเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าต้องอ้วนอย่างเดียวนะคนมีพุงแล้วต้องการลดพุงเนี่ยกินไปเลย Indian Gooseberry นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเซตในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักค่ะทุกท่านที่ติ๊กอยากบอกว่าทานเถอะทานแล้วเนี่ยเห็นผลแต่หัวใจของการแนะนำ Value Pack 2 เซตนี้เนี่ยมันต้องอยู่ที่ไลฟ์สไตล์นะคะแล้วโดยเฉพาะเซต6นี้เนี่ยนะคะน่าสนใจนะคะ set5 set6น่าสนใจตรงที่ มี Life Essential นะมาช่วยนะสังเกตว่า Life Essential ที่เคยอธิบายให้ท่านฟังว่ากินวิตามินเกลือแร่ถึงเมตาบอลิซึมเราจะดีขึ้นนะคะ เราต้องเข้ามาเสริมเพราะว่าด้วยความที่พอเราคุมอาหารเนี่ยมันเสี่ยงมากที่เราจะได้รับสารอาหารเนี่ยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้าร่างกายมันไม่คุ้มกันที่ เราผอมนะแต่ร่างกายเราอะเสื่อมโดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับไปเขาเรียกว่าอ้วนได้ใหม่ใช่ไหมเพราะว่าร่างกายเรามันขาดสารอาหารนะมันก็จะเรียกร้องให้กินเยอะเนี่ยเพราะเนี่ยเราดูแลรูปร่างค่ะแต่เราจะต้องไม่ขาดสารอาหารที่จำเป็นแล้วถ้าเราเป็นเหมือนกับ set5เนี่ยที่เราจะดูแลเฉพาะเจาะจงเช่น การขับถ่ายลำไส้ที่ ทานนูวันช่วยเข้าไปเพราะว่าบางทีในลำไส้เราถ้าขับถ่ายไม่ดีเนี่ยลำไส้สามารถกักเก็บ อุจจาระได้ถึง10กิโลบางทีแค่เคลียร์ลำไส้สะอาดน้ำหนักท่านก็ลดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเซตดูแลรูปร่างที่ทั้ง2เซต แถมผลิตภัณฑ์ MX ที่ไปกระตุ้นเรื่องของกระบวนการการเผาผลาญการสร้างกล้ามเนื้อของท่านได้อย่างตรงจุดเพิ่มมากขึ้นในของแถม 4,800 บาทจ่ายเงิน 26,000 ได้ของแถม 4,800 คุ้มและครบสมชื่อที่เรียกว่าเป็น value pack จริงๆนะคะก็อันนี้เป็นในเรื่องของเซ็ตลดน้ำหนักนะคะขอบคุณค่ะ